โรเมโอ ลาเวีย ไอหนุ่มมิดฟิลด์ตัวรับวัย 19 ปีกำลังเป็นหนุ่มน้ำหอมสุดๆเลยครับในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เพราะว่ามีหลายสโมสรครับอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมเหลือเกิน โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลที่มีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมจะทุ่มเงิน 50 ล้านปอนด์มาร่วมทีมครับนับเป็นราคาที่มหาโหดเหลือเกินครับกับเด็กที่อายุยังไม่ถึง 20 ปี แล้วก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแต่ทำไมค่าตัวของลาเวียครับถึงพุ่งไปแตะราคา 50 ล้านปอนด์เดี๋ยวขอบสนาม INSIDE ในวันนี้ครับจะพาไปลงรายละเอียดเรื่องนี้กัน ลาเวียครับมีประสบการณ์ค้าแข้งบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 ซีซั่นเต็มๆครับและต่อให้เขาเนี่ยอยู่กับเซาแธมป์ตันต้องกระเด็นตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยมันโดนใจกับลิเวอร์พูลมากเหลือเกิน โดยเฉพาะในเกมนัดสุดท้ายครับที่เซาแธมป์ตันเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 4-4 วันนั้นเนี่ยลาเวียครับทั้งทำหน้าที่คอยตัดเกม คอยเชื่อมเกมรุกคอยเซตบอลขึ้นแดนหน้า ซึ่งเป็นผลงานที่มันยอดเยี่ยมมากๆครับก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนาทีที่ 62 เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนักบุญแดนใต้นำหงแดงอยู่ 3-2 ด้วยกัน ด้วยความที่ลาเวียครับเพิ่งจะอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นทำให้เซาแธมป์ตันเนี่ยยังมีเวลาการใช้งานได้อีกหลายปี พวกเขาได้วางให้ลาเวียเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการพาทีม comeback กลับขึ้นมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งครั้งครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไป แถมยังเพิ่งซื้อตัวลาเวียครับมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 นี้เอง อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ลาเวียเนี่ยมีค่าตัวพุ่งสูงถึง 50 ล้านปอนด์เนี่ยเป็นเพราะว่าลาเวียครับเป็นอดีตเด็กลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเหมือนเป็นการการันตีเรื่องฝีเท้าอยู่แล้วครับเหมือนว่าคุณเนี่ยได้วุฒิจบม.6 ครับที่พร้อมจะโบยบินเข้าสู่มหาลัยชั้นนำครับเพียงแต่ว่าการจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ระบายสีฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะยาก เพราะว่าที่สโมสรแห่งนี้ครับมันเต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ยิ่งตำแหน่งของเขาเนี่ยมีทั้งโรดี้อิลคายกุนโดกันคาวินฟิลิปไหนจะมีจอห์นสโตนครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยดันขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางอีก ดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่มีที่ว่างครับสำหรับลาเวียในทีมทำให้เขาเนี่ยถูกปล่อยตัวออกไปครับให้กับนักบุญแดนใต้ในราคาประมาณ 10 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งราคานี้เนี่ยก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรครับแต่ว่าในอีกแง่มุมนึงมันแสดงให้เห็นว่าลาเวียเนี่ยมีฝีเท้าประทับใจมากเพียงใด ซึ่งการปล่อยตัวลาเวียออกไปนะครับผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้อยากปล่อยนักเตะอันนี้ออกไปสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าแมนซิตี้ครับเขามีออปชั่นที่จะซื้อตัวกลับมาอยู่กับทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ครับอยู่ที่ราคา 50 ล้านปอนด์ด้วยกันเหตุผลต่อมาครับถ้าถามว่าลาเวียเนี่ยโชว์ฟอร์มจนน่าประทับใจถึงขั้นที่เซาแธมป์ตันจะต้องตั้งราคา 50 ล้านปอนด์เพียวๆเลยไหมเนี่ยต้องกราบเรียนกันตามตรงว่าลาเวียเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับเขายังไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นที่สปอตไลท์เนี่ยไปจับจ้องหาแค่เขาคนเดียวครับแต่ว่าลาเวียครับถือว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในโควต้า homegrown ด้วยครับถ้าหากว่าลิเวอร์พูลครับสามารถซื้อตัวมาร่วมทีมได้ ถึงแม้ว่าลาเวียครับจะเป็นนักเตะชาวเบลเยียมเล่นให้กับเยาวชนทีมชาติเบลเยียมมาแล้วแทบทุกชุดนะครับจนถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่มาแล้ว 1 นัดด้วยกัน แต่ว่าลาเวียครับอยู่ในอังกฤษมาแล้ว 3 ปี ดังนั้นเขาจึงถูกบรรจุอยู่ในโควต้า homegrown ถ้าถามว่าโควต้า homegrown คืออะไรครับ สรุปแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ คือต้องเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากระบบเยาวชนของสโมสรในอังกฤษครับ โดยนักเตะคนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะที่เป็นชาวอังกฤษก็ได้ แต่ต้องถูกบ่มเพาะโดยสโมสรท้องถิ่นอย่างน้อย 3 ปี ก่อนที่พวกเขาจะอายุ 21 ปีครับ ซึ่งลาเวียย้ายจากอันเดอร์เลชนะครับมาอยู่กับแมนซิตี้ตั้งแต่ปี 2020 ดังนั้นนะครับลาเวียเข้าข่ายในฐานะนักเตะ homegrown อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอยู่อังกฤษมาแล้ว 3 ปี และตอนนี้ก็เพิ่งอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามครับ พอลาเวียอยู่ในข่ายนักเตะ homegrown ครับ ก็ทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยมันแตะระดับเกือบครึ่งร้อยล้านปอนด์ ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลต่อมานะครับ เชื่อว่าแมนซิตี้ครับไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรครับ แต่ด้วยความที่ลาเวียเนี่ยต้องการจะลงสนามมากกว่านี้ครับ พวกเขาจึงปล่อยให้มันเป็นตามวิถีของฟุตบอลกระนั้นครับในสัญญาเงื่อนไขที่เรือใบสีฟ้าเนี่ยแนบเอาไว้ในตอนขายให้กับเซาแธมป์ตันเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยจะสามารถซื้อตัวกลับมาได้ครับในราคาที่ 40 ล้านปอนด์ ซึ่งเงื่อนไขนี้ครับแมนซิตี้จะสามารถใช้ได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 เท่ากับว่าเซาแธมป์ตันครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขายลาเวียก็ได้ แต่มันก็จะมีปัจจัยความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างครับ ถ้าหากนักเตะครับเกิดมีอาการบาดเจ็บ หรือว่าฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอเนี่ยอาจทำให้ค่าตัว 40 ล้านปอนด์เนี่ยหายไปกับตา หรือว่าจำนวนราคาค่าตัวเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไปครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับลาเวียของกำลังขึ้นครับลิเวอร์พูลเนี่ยถึงขั้นเลิกความสนใจกิฟเฟนตูลาม แล้วก็จะมาจับจ้องซื้อลาเวียไปร่วมทีมให้ได้นะครับ ดังนั้นครับเรื่องนี้เซาแธมป์ตันไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าตัวให้ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์เลย ดังนั้นครับค่าตัว 50 ล้านปอนด์ครับจึงเป็นราคาที่เซาแธมป์ตันเนี่ยปักป้ายเอาไว้ และเมื่อเอาองค์ประกอบทุกอย่างมาหลอมรวมกันนะครับทั้งเรื่องของฝีเท้านักเตะนักเตะ homegrown แล้วก็ออปชั่นซื้อกลับของแมนซิตี้ที่มีโอกาสได้ค่าตัวราวๆ10 ล้านปอนด์อยู่แล้วเนี่ยฉะนั้นครับราคา 50 ล้านปอนด์ครับมันจึงอยู่ในราคาที่เซาแธมป์ตันเนี่ยตั้งเอาไว้ และลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็คงพร้อมจ่ายครับอยู่ที่ว่าณตอนนี้เนี่ยหงแดงจะขายใครออกไปหรือเปล่า หรือว่าจะทุ่มเงินก้อนนี้แบบไม่ต้องรอขายใครเลยครับ อันนี้ต้องรอติดตามครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลจะซื้อใครซื้อจริงๆครับเหมือนที่พวกเขาซื้ออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลมาแล้วครับรอดูกันว่าในรายต่อไปครับจะเป็นลาเวียแบบที่ทุกคนรอคอยหรือไม่ครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมหายไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ